ลูกเสือ เห็นลูกเสือไหมคะ
ไม่เห็นนะคะ
เห็นลูกเสือไหมคะ ไม่เห็นเหมือนกันนะ ครูพักเห็นลูกเสือไหมคะ
ไม่เห็นเลยค่ะ
อ๋อค่ะ พี่กอฟ เห็นลูกเสือไหมคะ
เอ๊ะพี่ก็ไม่เห็นเหมือนกันครับน้องเฟิร์น
อ๋อ ลูกเสือไปไหนอ่ะผอขออนุญาตค่ะผอเห็นลูกเสือไหมคะ
มีอะไร อ๋อลูกเสือคุณครูวราพรได้นำลูกเสือของเราไปทำจิตอาสา
อืม
นะครับ เพื่อที่จะได้ถวายนะครับกับพระเจ้าอยู่หัวของเราและการที่สิบของเรา
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะผอ
ครับครับครับ
ค่ะ
นี้คุณครูจะพานักเรียนไปทำกิจกรรมลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์เทิดไท้องค์ราชันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคลหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษา ทุกคนพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนี่ ผ้าผูกคอลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน
พวกเราเหล่าลูกเสือไทยฝ่าไปในไพรพนาใต้แผ่นฟ้าใต้ร่มพระบารมี ฝนพลางพราวสาดลมหนาวก้าวต่อไปหัวใจเปรมปรี งานชุมนุมเหล่าลูกเสือน้องพี่ ผูกไมตรีถึงกันนานเนา พลังลูกเสือไทยหัวใจเป็นจิตอาสา ร่วมพัฒนา พื้นไทยเมืองทองของเราเกียรติในตนมั่นคงใจยืนยงคู่เย้าช่วยเหลือแบ่งเบา ของเรามันสามัคคี พวกเราเราลูกเสือไทยสุขใจเกินพันนาใต้แผ่นฟ้าใต้ร่มพระบารมี เทิดราชัน เอกองค์ราชาเปล่งบุญญาฟ้าครองธานี งานชุมนุมเหล่าลูกเสือน้องพี่ ต่างสดุดีพระผู้ทรงครองไทย ทรงพระเจริญพระผู้ทรงครองไทย ทรงพระเจริญพระประมุขลูกเสือไทย พลังลูกเสือไทยหัว